สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angeltarott artist นะคะ หรือหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ห้าดาบ ห้าดาบเรียกว่ามีความอึดอัดใจกังวลใจสับสนว้าวุ่นนะคะ ห้าดาบอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเครียดนะคะนะช่วงนี้ ห้าดาบทำอะไรก็รู้สึกว่าจะติดขัดไปหมดนะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานนะคะ งานหัวงานประมูลงานแข่งขันนะคะ ห้าดาบระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ สามดาบขอโทษนะคะ สามเหรียญ การพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายเรียกว่ายังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ก็เรียกว่ามีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชค จะได้รับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกรรมนะคะทำเกี่ยวข้องกับบัตรธนาคารนะคะ สินเชื่อสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ บางคนนะคะ เรียกว่าหนี้สินอีลุงตุงนางเลยนะห้าดาบขึ้นมาชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ อาจจะอยากจะได้เงินสักก้อนนึงมาไกลเกลี่ยมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือมาว่ามาลงทุนนะคะ การประกอบธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ หมอฟ้ามองว่ายังยังมีหน้าที่การงานที่มั่นคงดีอยู่นะคะ มีบ้างเครียดเครียดเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยก็แล้วกันนะคะ อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องแบบเปิดใจรับฟังความคิดเห็นคนรอบข้างด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนวันอาทิตย์ดูเหมือนระหองระแหงงองแงงกันนะคะ คาราคาซังกันอยู่นะใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะ ส่วนคนโสดจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์เก้าถ้วยกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะเก้าถ้วยขึ้นมานะ คนวันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้าด้วยนะจ๊ะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีเลขห้าเลขสามแล้วก็เลขแปดนะจ๊ะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันจันทร์หกเหรียญหกเหรียญก็เรียกว่าเป็นไพ่ของคนใจดีใจบุญนะคะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะห้าถ้วยแต่ก็มีบ้างเนาะความกังวลความหน่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะกำลังคิดถึงอดีตคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงสิ่งเก่าๆที่ผ่านมานะคะ รวมถึงห้าถ้วยคิดถึงแฟนเก่าก็ได้ด้วยนะ The Empress นะคะ ดวงมักจะมีผู้หญิงนะคะนะคอยอุปถัมภ์นะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ในช่วงนี้การงานโดยภาพรวมผู้หลักผู้ใหญ่ยังเมตตาเอ็นดูดีอยู่นะคะ มีบ้างตัวเรามีความน้อยมีความกังวลเท่านั้นเองนะจ๊ะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ การเงินหมุนเวียนนะคะ แต่ก็เรียกว่ายังไม่ติดขัดนะคะ ดวงมักจะมีคนในครอบครัวคนรักคู่ครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่คอยอุปถัมภ์นั่นเองนะจ๊ะถ้าในเรื่องของอ ความรักนะ ความรักคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะมีบ้างงอนกันนอยกันนะคะ หึงหวงระแวงกันในช่วงนี้นะคะห้าถ้วยขึ้นมาเนาะน้อยใจงอนกันอยู่นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้คนที่มีคู่มีครอบครัวนะจูงมือกันไปทำบุญร่วมกันอยู่บ่อยๆนะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนคนโสดดูเหมือนใครบางคนยังรอคอยความรักครั้งเก่าๆอยู่เลยนะเออยังรอคอยแฟนเก่านะคะ ยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ ยังเรียกว่ายังรอคอยการกลับมาของเขาอยู่นั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะนะพวกความดันไมเกรนก็จะตามมานะคะ เรียกว่าอยู่ในสภาวะความเครียดนั่นเองนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันจันทร์นะคะสองเหรียญกังวลสับสนว้าวุ่นในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าสองเหรียญต้องอยู่ในสภาวะที่ประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วยนะคะ การเงินนี้เรียกว่าบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ สิ่งต่างๆ อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่านะคะ หรืออาจจะต้องพึ่งโรงรับจำนำได้นะคะ ในช่วงนี้ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากอายุคุณแม่นะ แนะแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ หรือตัวเลขจากคนตายก็จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะ มีเลขหก มีเลขห้า แล้วก็เลขสามนะจ๊ะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันอังคาร Wheel of Fortune มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยสองไม้เท้าการพูดคุยการติดต่อการเจรจาการได้รับข่าวดีนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของสื่อออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในช่วงนี้บางคนมีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะเด็กถือไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้นะคะ หรือว่ามีดวงของการเดินทางบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันอังคารนะคะ เรียกว่ารายมีรายได้ที่ดีเข้ามานะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์นะคะ บางคนทำงานหนึ่งอย่างสองอย่างเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีในเรื่องของรายได้เสริมเข้ามาด้วยนะคะ โชคลาภลอยแบบฟลุกๆก็มีเข้ามานะคะ มีโชคจากบ้านเลขที่นะคะ มีโชคจากเด็กจากกุมารนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนวันอังคารนะ โดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่านะคะทำให้ความรักช่วงนี้ห่างเหินหมางเมินกันนะ บางคนอยู่ห่างไกลคนละจังหวัดคนละประเทศนะคะ แต่ก็เรียกว่ายังมีในเรื่องของการติดต่อกันอยู่การพูดคุยกันอยู่นะคะ เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะจ๊ะ ส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักได้คู่ต่างชาติได้คู่ในออนไลน์นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอังคารนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอังคารคิงเหรียญนะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ คิงเหรียญกับ Wheel of Fortune อาจจะมีในเรื่องของการรับมรดกด้วยนะคะนะก็เรียกว่ามีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะจ๊ะถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์มีเลขสองแล้วก็เลขหนึ่งนะจ๊ะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไร คนวันพุธเจ็ดเหรียญช่วงนี้กำลังมองในเรื่องของการงานการลงทุนนะคะ การอยากจะทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ Chariot การเดินทางนะคะ การยกย้ายนะคะนะ Chariot มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานโดยภาพรวมนะคะ ยังมีความมั่นคงดีงานหนักงานเหนื่อยนะคะ บางคนมีดวงของการที่แบบได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศด้วยนะหนึ่งถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ จะได้รับข่าวสารจากแดนไกลนะคะ รวมถึงนะคะ ดูเหมือนใครบางคนคนวันพุธเนาะ กำลังมองในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะที่อยู่ที่อาศัยมีความรู้สึกว่าอยากมีอยากได้ในช่วงนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ รวมถึงนะคะ คนวันพุธดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะ ไม่ว่าจะเป็นจากคู่รักนะคะ จากคุณพ่อจากคุณแม่จากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ แต่ใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของรีไฟแนนซ์เกิดขึ้นนะเจ็ดเจ็ดเหรียญกับรถนะคะ มันอาจจะแบบเอารถเข้าไฟแนนซ์ก่อนอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินสิ่งต่างๆก่อนนั่นเองนะคะ แต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนวันพุธนะความความรักก็เรียกว่าโดยภาพรวมยังดีอยู่นะคะ มีบ้างระหองระแหงง้องแง้งกันทะเลาะกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันห่างเหินกันแต่หนึ่งถ้วยขึ้นมาก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันเนาะ มีโอกาสที่จะได้ เรียกว่ายังกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะนะเรียกว่าเดินทางแล้วจะได้พบรักนั่นเองนะจ๊ะหรือบางคนมีดวงของการได้คู่ต่างชาติต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธกินเก่งทานเก่งนะคะระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะรวมถึงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บทรวงอกนะคะเจ็บเข่าเจ็บข้อเจ็บกระดูกเกิดขึ้นนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธนะคะ The Fool นะช่วงนี้ชิลๆลันลาสบายๆนะคะเดินทางท่องเที่ยวนะคะเดินทางไปในสถานที่เรียกว่าใกล้น้ำใกล้ทะเลเนาะบางคนมีดวงของการที่แบบวางแผนมีโครงการอยากจะไปพักผ่อนไปตากอากาศนะคะกับแฟนกับคนรักหรือกับครอบครัวนั่นเองนะคะ The Fool ขึ้นมานะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานฟรีแลนซ์เออนะคะนะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะมีเลขเจ็ดมีเลขเจ็ดแล้วก็เลขศูนย์นะจ๊ะสำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันพฤหัสได้ไพ่ Hermit นะคะ Hermit ก็บ่งบอกในเรื่องของการที่แบบดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูมีดวงของการได้เรียนรู้การถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะ Judgment เป็นไพ่ของการหลุดพ้นนะคะการได้รับข่าวดีนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะหรือใครบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะเดินทางไปแก้บนก็ได้ด้วยนะคะ Strength ต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะเรียกว่าช่วงนี้ไม่ว่าหน้าที่การงานจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนนะคนวันพฤหัสนะคะเรียกว่าไม่ย่อท้อนะคะไม่เกินความสามารถนั่นเองนะคะบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามานะคะคนวันพฤหัสนะการเงินไม่ติดขัดนะคะยังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะรวมถึงถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้การความรักช่วงนี้เนาะไม่ค่อยมีเวลาจู๋จีพูดคุยกันสักเท่าไหร่นะคะด้วยสภาวะด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักเรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจในทันทีนั่นเองจ้ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลังความดันไมเกรนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับลำไส้ด้วยนะคะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันพฤหัสสามไม้เท้าสามไม้เท้าเป็นไพ่ของของงานนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการเดินทางนะคะการเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนการเดินทางไปพบปะผู้คนนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของงาน พี อาร์ งานประชาสัมพันธ์นะคะการเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะบางคนเกี่ยวข้องในเรื่องของโหราศาสตร์ไสยศาสตร์นะคะนะการเรียนรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะจ๊ะคนวันพฤคนวันพฤหัสเซนลางสังหรณ์แม่นยำคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของตัวเลขจากการบนบานนั่นเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข ห้า มีเลขแปด แล้วก็มีเลขศูนย์นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไร คนวันศุกร์แปดเหรียญยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ The Star ความสงบร่มเย็นความสุขุมรอบคอบนะคะบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเฟอร์นิเจอร์เอองานตกแต่งภายในก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่างานที่มาจากฝีมือนะคะและความรู้ความสามารถของตัวท่านนั่นเองนะสองเหรียญแต่ก็มีความกังวลใจนะคะเรียกว่าช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจสถานการณ์สิ่งต่างๆใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะใจเย็นรอคอยนิดนึงนะจ๊ะหน้าที่การงานที่ทำอยู่ยังมีความมั่นคงดีอยู่ค่ะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนวันศุกร์หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะรอบคอบนิดหนึ่งช่วงนี้ใครบางคนการเงินอาจจะหมดไปกับการต่อเติมขยับขยายที่อยู่ที่อาศัยต่อเติมกิจการร้านค้านะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการซื้อข้าวของเข้าบ้านตกแต่งบ้านอะไรพวกนี้นะคะการเงินมันจะตึงๆนะได้มาก็จ่ายไปนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์เนาะความรักมันดูเงียบเหงาหงอยเหงาจังเลยนะคะเรียกว่าไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนั่นเองนะคะส่วนคนโสดช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานความมั่นคงการเรียนมากกว่าจ้ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอ่อน่องหน้าแข้งนะคะกล้ามเนื้ออักเสบการเป็นเหน็บชาการเป็นตะคริวนะคะบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าร้อนๆหนาวๆเหมือนจะไม่สบายนะคะการเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะดูแลสุขภาพด้วยนะคะมาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันศุกร์นะ The Lover The Lover หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะการพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายประสบผลสำเร็จนะคะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของอการลงทุนนะคะนะการอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อเพื่อที่จะให้มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ เลขแปดเลขเจ็ดแล้วก็เลขสองนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรคนวันเสาร์ได้ไพ่ The Star เลยนะ The Star เป็นไพ่ของการมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาของคนรอบข้างนะคะจะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะราชินีไม้เท้าการงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามามีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะเรียกว่าได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะเด็กถือเหรียญนะมีโชคกับเด็กด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคะโดยภาพรวมคนวันเสาร์หน้าที่การงานมีความมั่นคงดีประสบผลสำเร็จดีนะคะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคนวันเสาร์ใจใหญ่สายสายเปย์เนาะใช้เงินเก่งนะคะเพราะฉะนั้นรอบคอบนิดนึงโชคลาภลอยมีเข้ามานะคะมีโชคจากเด็กจากคนที่อายุน้อยกว่ามีโชคจากกุมารนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนคนวันเสาร์นะ โดยภาพรวมก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ มีบ้างเนาะนิดๆหน่อยๆง้องแง้งกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันเสาร์ระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนด้วยนะคะ บางคนอยู่กับหน้าจอคอมอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือมากจนเกินไปนั่นเองนะจ๊ะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันเสาร์นะคะ เด็กถือไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการเดินทางนะคะ บุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเก้า มีเลขหนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่งนะจ๊ะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ